เนี่ยหินจะหล่นร่วงลงมา
มามามาจะถึงแล้วจะถึงแล้ว มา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 จะถึงแล้ว
เล็กเนี่ยหินจะหล่นลงมาเนี่ยอันเนี้ย
เนี่ยเหรอ
ค้างอยู่ประมาณเป็นพันปีแล้ว
อ๋อ มาเร็ว
อาจเป็นหมื่นปีแล้วก็ได้
ช่องแคบ ช่องแคบ
น้องตั้นจะติดพุงมาหรือว่า
ถ้าจะเอาหินก้อนนี้ขึ้นต้องใช้คนมหาศาล
ตอนนี้กำลังเดินไป ผาแด่นขึ้นไปผาแด่นนะครับ
ก็เดินมาได้ก็ไม่เป็นไรแล้ว
จุดสูงสุด
เฮ้ยทำไมเหมือนช่องมันกว้างขึ้นกว่าเดิม
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว สวยมาก
เมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยตรงเนี้ยมันชิดกัน แล้วมันก็แยกจากกัน
ไม่โยกนะ ไม่โยกนะ
อันนี้รอยพระพุทธ